ลมหายใจแห่งสติ
ให้เราลองตั้งกระดูกสันหลังให้ตรง ปล่อยไหล่ให้สบาย หัวคิ้วไม่ขมวด หนึ่งลมหายใจแห่งสติ รู้ตัวทั่วพร้อม ว่ากายลมปรุงแต่งกายเนื้ออย่างอ่อนโยน กายลมเบา กายเนื้อผ่อนคลาย ใจสงบแต่รู้ชัดอยู่ อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายรู้ ปัจจุบันขณะ รู้ทันกาย รู้ทันใจ รู้กายรู้ใจ เหมือนเรารู้อยู่ในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะประเสริฐ เพราะเราเห็นเลย ว่าขณะเนี้ย ความทุกข์เข้ามาไม่ได้ เรื่องราวมีอยู่ เหตุการณ์มีอยู่ บุคคลมีอยู่ แต่ทุกข์ไม่มี เพราะจิตของเรารู้ทีละเรื่อง ไม่จิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเหมือนเสาหลักของเรา สติอารักขาจิตอยู่ จิตรู้ทีละเรื่อง สงบทีละเรื่อง เหมือนน้ำที่แยกตะกอน ความใส อยู่ข้างบน ความหนักอยู่ที่ก้น เราค่อยๆดึงตะกอนออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกปล่อย รู้และปล่อย สบายๆ อย่างอ่อนโยนและผ่อนคลาย เมื่อจิตบริสุทธิ์ตั้งมั่น จิตจะมีกำลังของสัมมาสมาธิ คิดเรื่องเดิมแต่ทุกข์ไม่เหมือนเดิม เรื่องราวมีอยู่ แต่การเข้าไปคลุกคลีไม่มีอยู่ สิ่งนั้นไม่เป็นสาระของชีวิต อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายรู้ต่อไปอีก ขอให้เราได้เจริญเมตตาให้กับชีวิต คือรักชีวิตให้เป็น อหังแปลว่าข้าพเจ้า สุขิโตโหมิ คือข้าพเจ้า จะมีความสุข และความสุขที่อยู่บนพื้นฐานแห่งการไม่เบียดเบียน ไม่ข่มเหงคะเนงร้าย ไม่ให้ร้ายป้ายสี และไม่เศร้าโศกอยู่กับความพยาบาทและผูกโกรธ นั่นคืองานที่เหลือของเรา ที่เราจะกรุณาตัวเราเองอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนรหัสชีวิต มีเมตตาภาวนาร่วมกัน ให้เรายกมือเคารพชีวิตของเราแล้วว่าตาม อหังสุขิโตโหมิ อหังนิพทุกโขโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปัชโชโหมิ อหังอนีโคโหมิ อหังสุขีอัตตานัง ปะริหารามิ ต่อไปจะนำท่านแผ่เมตตาไปยังมารดา บิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และญาติมิตรทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจ ที่จะกตัญญูรู้คุณ กรุณาว่าตาม มะมะมาตาปิตู อาจาริยา ญาติมิตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ ต่อไป คุณแม่จะนำพวกเราแผ่เมตตาให้เป็นอัปปมัญญา ให้ส่งจิตของเรามีความรักที่เป็นอัปปมัญญา กรุณาว่าตาม สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพปุครา สัพเพอัตตภาวะ ปริยาปันนา สัพพาอิทิโย สัพเพปุริสา สัพเพอริยา สัพเพอนะริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ